ก่อนจะกันรอตามคิวไงตามคิวไง ถ้าคิวใครได้กับคนนั้นเตะไปถ้าไม่ได้ ไม่ได้เตะก็ไม่ต้องเตะ ไหนเท่าไหร่ ไหนเท่าไหร่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ วันนี้เจ้าเบิร์ดนะครับเจ้าเบิร์ดเดินสายนะครับมากับเจ้าเอฟแทงน้ำนะครับ มาเดี่ยวกับเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านรับแขกให้ที่สนามเพชรเกษม48นะครับแยก22เบิร์ดต่อ 2-1 นะครับ เหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามปี0-2โอ้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้เจ้าบ้าน แต้ม1-2ครับ เอาหลุดอีกแล้วเหมือนจะอยู่ไกลมากนะครับลูกนี้แก้มา ปาดเอายังอยู่ เบิร์ด หยอดหัวเอายังอยู่นะครับ เหนียวครับเหนียวยังอยู่ที่เหนียว ลูกนี้ไม่ฟาวครับตะกร้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
จับแล้วเป็นลายใหม่เนาะ
3-1ครับเจ้าเบิร์ดนำ3-1ยกเข้าหน้าเน็ตสวยมากลูกนี้ตีหัวยังอยู่ครับ เบิร์ด โอ้โหลูกนี้ลง
ไม่มองด้วย ดูแล้วไม่มองด้วยลงอีกต่างหาก
มั่นใจว่าลงคนเหนื่อยแล้ว ถีบก็ไม่ออก
สะกิดหลังนะครับลูกนี้
ตกใจเลยที่มันตื้อเนี่ย
4-1หยอด เอายังอยู่ ยกได้อยู่ครับปาดเอ้า ไม่อยู่แล้วครับลูกนี้ <laughs> เริ่มจะล้านะครับเจ้าบ้านเล่นทั้งวันนะครับ1-4หน้าซ้ายเจ้าเบิร์ดยังอยู่ครับ ปาด เกมแก้นะครับเกมที่แล้วเจ้าเบิร์ดนี่แพ้มานะครับ เกมนี้เจ้าบ้านแก้ให้
ได้บอกโป้ผมแล้วไปนับเงินเลยนะ ทำไมจะได้กำไรเหรอ ขาดอีก300จะได้กำไร
สนามเพชรเกษม48นะครับเพื่อนๆที่อยู่ บริเวณนี้ก็ แวะมาซ้อมกันได้นะครับ
รับต่อ5 ตีแล้ว
4-2ครับ เบิร์ดได้เสิร์ฟโอ้โหเข้าช่องกลาง ไม่มีใครรับเลยนะครับจังหวะขยับพร้อมกันไม่มีใครรับ ตะกร้อเลย ได้แต้มครับ5-2หยอด ออกนะครับ เสิร์ฟดีครับเจ้าเบิร์ดหยอดหน้าเน็ต แต้ม6-2ครับ หยอดหน้าซ้ายลูกนี้2คน เรียบร้อยดีครับ2-6ครับเจ้าบ้านเสิร์ฟเข้ามุม ลูกนี้ ลงครับลูกนี้ลง3-6ลูกนี้ออกครับ3 โอ้ย6-3อ้าว เบิร์ดไม่เอาแต้มเลยครับเสิร์ฟออกเหมือนกัน
ถ้าจับนี่เสียแต้มเลย
ห้ามจับนะครับ เปิดครับ ยก พอดีครับ ลูกนี้
จ่ายครึ่งเอาจ่ายมา100ไม่น่าบึ้งนะยิ้มอยู่แต่ต้องจ่าย
6-3 3-6หรือ6-3 3-6นะครับ ไม่ทันแล้วครับลูกนี้
สนามแดงโดดข้ามเน็ตเลย
กระโดดข้ามเน็ตมาพ่อมึงอ่ะ
โดดข้ามเน็ตเลย
ถ้ามึงกระโดดข้ามมากูยอมแพ้มึงเลยไม่มึงชนะเลยเกมเนี้ย
4-6ครับ ยอด โอ้โหลูกนี้ เบิร์ดบอกอย่าเสียงดังเบิร์ดบอกอย่าเสียงดัง
ว่ามันตีใช่แสกเดี๋ยว
อ้าวชิดเข้ามาแล้วครับ6-4
มึงไง เตะหน่อยก็
หมดสภาพ
ข้ามไปกูเลยวะ
ปาดมาโดนแกะเลยนะ
เอ๊ะเกี่ยวรถ
7-4ครับ สวยครับลูกนี้
เอา
เกือบโดนเกี่ยว
แกมาได้เนาะ ลุงจับพิษไปแล้ว
4-7ครับ สนามไม่มีไฟนะครับต้องเตะกลางวันนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วด้วย
วิ่งเข้ามาแล้วไปวิ่งหน้าแหกเหรอ หน้าแหก โดนอกไม่กลัวหรอกกลัวโดนหน้า หน้า
7-4ครับ เปิดหัวครับธงชัย ต้องเอาหัวแล้วครับไม่ได้กินนะโอ้ยลูกนี้มาเอาล้นโอ้โหล้นไปอีกแล้ว
เยี่ยม
เบิร์ดเรียบร้อยดีครับ
เฮ้ย ได้เว้ย หลุดได้ไงวะ
8-4จอด ไม่ข้ามครับ
พูดอะไร ไม่พูดอะไรไม่การอะไรไป
เจ้าบ้านยังตามอยู่นะครับ4-8
มันไม่ใช่เรื่องน่าเล่นนะเนี่ย
นำ4แต้มครับ เบิร์ด ล้นไหม ลูกนี้
เขาป้องจุกลูกเลยป้องหน่อย มันก็แน่นแต่ว่ะกินยากินยาแต่เว้ย เงิน200นี่เราจะได้กินวะ
เสิร์ฟยอดครับ ไม่ผ่านครับ8-4โยงหลังมาเปิดหัวครับตัว สวยครับ
แห้งมันลืมหืดมาเลยเว้ย เมียนเอง ฮะมันก็ต้องลองเนาะ
เอาเสิร์ฟดีครับโอ้โหเบิร์ดยังอยู่เหนียวแน่น
มาหากูคนเดียวเลยเว้ย ไม่ยอมมาหาพี่โดงเลย
เปิดหัวครับ จังหวะนี้ขึ้นปาดโอ้โหติดเกี่ยวไม่ยังไงครับ เรียบร้อยดี
โอ้ตูดใหญ่จังวะ
โอ้โหนิดเดียวนะครับเจ้าเบิร์ด
เกียร์ทำอะไรเกียร์แล้วมาฝ่าวเดี๋ยวกูถามเลยดู
มันติดตูด
สาวตูดงอน
โอ้
ไป
เอาใหม่ครับเบิร์ต ล้น เรียบร้อยดี
ยอด มีโอกาสมั่งเว้ย จะตั้งล้นนะ ตั้งล้นเสียแต้มไม่ได้น้อง
5-8ครับ ตาม3แต้มโอ้โหเสิร์ฟไปไหน
อย่าเข้ามามั่วนะตุ๊บนะ
กูญาติดอกมึงจุบรถ
เดี๋ยวตีกลองให้ฟัง
ปาดดีครับจังหวะนี้
อย่า
ยังบอกให้ลูกพี่ยัง
มาเตะแล้ว
ญาติแต่ว่าเสียดอก ญาติแต่ว่าเสีย
มาเตะแล้วเจ้าโดนวันนี้เจ้าโดนให้สองรอบเลยนะ
ญาติ มาเร็ว
เห็นไหมเตือนทีเดียวขวาเลย
ญาติตีนมัน
ว่าลูกนี้ไม่ต้องเปิดออกมาแล้ว
ญาติตีนมัน
ไม่ตั้งกันล้นด้วย
8-5ครับ
เฮ้ย ลงเปล่า
ยังไงวิทูล
ให้ผมหน่อยด
เหลี่ยมข้ามหัวี
เหยียบหัวไม่หายเลย
ฮะ
เหยียบหัวไม่หายเลย
ถ้ามาบอกมึงเอานะมึงถ้าบอกมึง
เกียร์หรือยังไง
มีตังค์
สองคนกับพี่หลงอ่ะ
ร้อย
อย่าเพิ่งพูดเรื่องตังค์เลยตอนนี้
โอ้ย
เฮ้ยปาดเป็นอย่างเดียว
ก็ เปิดยังไงวะ แปรข้ามไปก็ดี
จะแก่ก็กลัวเขาเจ็บ
ไม่เป็นไรมึงเต็มที่มึงแปรข้ามไปเลยได้แต้มแน่
โอ้สองคนรู้ผมแล้วยังโทษ
เดี๋ยวแปรข้ามไปเลยได้แต้มแท้
สาดตัวอย่างดีเนาะ
เฮ้ย
โอ้โหยังทันครับเจ้าเบิร์ดยังทัน
มึงไปยอมมึง มึงลากมาจากกลางหลังมึงกระทืบเนาะต้องยอมอ่ะ
ลากมาตั้งแต่ท้ายคอร์ตนะครับจังหวะนี้เจ้าเบิร์ดทำได้ดีครับ ยอด
เก็บกิน
โอ้ยไม่ได้เกี่ยวอยู่กูกล้าตีกับมึงเลยเนาะ
พี่เป็นน้องกันบ่เฮ็ดบ่ได้พี่เป็นน้องกันบ่ได้เด้
เอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้คันนี้วิ่งไม่ทัน
ไม่รู้อ่ะถ้าวิ่งทันนะดีมันลงมาข้างสนามเลยมันหมกมาเนี่ยไม่ปล่อยเลยไอ้แต้มด้วย ต้องวิ่งทันนะ ไป
6-9
เรียบร้อย
7-9
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
บอลแล้วเริ่มเห็นแล้ว
ผมยังไม่11เลยอย่าเพิ่งล็อกดิ
เออ
เฮ้ยอย่าสร้างโจทย์เดี๋ยวเขาจับเรา
เอาไหม
เจ้าบ้านขยับขึ้นมาใกล้แล้วครับ9-7ยังอยู่นะครับยังอยู่
เหนียวเดี๋ยววะ เดี๋ยวเหนียวที่มึง
โอ้อะไรอ่ะ ไม่ปล่อยบ้างอ่ะ เหนื่อยนะ
ปล่อยบ้าอย่างกูฟาดเอาแหงมึงยังเกี่ยวเนาะ
ใช่ไม่ใช่ ดงลำคันมันวะ
อ๋อมันต้องว่าไหม
บ่ได้ขาดบ่ได้ขาด
7-9
เรียบร้อย
หน้าซ้าย เสียเหลี่ยมนิดนึง แก้มา
อะไรมา
ยกขึ้นเรียบร้อยดี
ข้าเอามึงอ่ะ
8-9ครับทัน เหลือแต้มเดียวครับ
ปาดดอกปาดได้เตรียมเนาะ ต้องหยอกล้อมันดอกพอหยอกล้อมันลองมึงอ่ะ ไป เรียบร้อย
เข้ามา เข้ามา
อ้าว
ฟาว
มึงเจียนกู มึงเจียนกูอะไรเงี้ยลำบากเงี้ย
9-9ครับ
กูไม่เอาด้วยกูเอาลูกเผามา
โอ้เจ้าบ้านขยันนะครับไล่มาจนทันนะครับเป็น9-9เริ่มจะไม่ใสแล้วครับเบิร์ด
เอาลูกเผามาทางนี้น่ะ
เจ้าเอฟนี่ก็เดิน เป็นพี่เลี้ยงนะครับเดินไปเดินมานะครับ อ้าว ยังอยู่ ยังไงดีไม่ข้ามซะแล้วครับลูกนี้
ต้องลองคือคนป่าวู้มึงใส่ทีมเป็นยังไง แล้วก็ทีมเป็นยังไง
ขึ้นนำแล้วครับแซงขึ้นนำเป็น10-9เข้าหน้าซ้ายยังอยู่ ไกล เหยียบมาทางนี้นี่รับไม่เคยได้นะครับตัวทำ
บูมถึงแดงรับยากรับแดงบุญอยู่ไปรับออกห่าง
เป็นฝ่ายตามนะครับเจ้าเบิร์ด9-10โยงหลังนะครับตัวทำเปิดหัว ยกถึงพอดี อ้าวยังอยู่นะครับติดเข่า
ยังพี่
เดี๋ยวเบิร์ดมันฮึดต่อไหมต้องรีบไปเก็บตะกร้อมาเสิร์ฟเดี๋ยวเบิร์ดมันฮึดต่อต้องรีบไปเก็บตะกร้อมา
เต็มเข่าเลยอ่ะ
10-9กรรมการบอกเสียนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ เข้าหน้าซ้ายเสิร์ฟดีครับ หมดกำลังใจหรือเปล่าครับเจ้าเบิร์ด จังหวะเมื่อสักครู่นี้ทำให้
เออมาเต้นไหมเฮ้ยอีกลูกเดียวไม่ชนะก่อนเต้นใหม่
แต้มไหลเลย
แต่ได้ก็พอแล้ว
แต้มเดียวครับ11-9หน้าขวาครับยังอยู่
โอ้ยมันไหน
9-11เจ้าบ้านขึ้นแท่นแล้วครับ เข้าช่องกลางโอ้ขยับ
ต้นลงมีโทษ
แล้วไม่มี ใครเข้ามาเอานะครับ10-11เหลือแต้มเดียวทันนะครับแต้มเดียวเกมแต้มเดียวทัน
มืดเคลียร์มืด
เปิดครับ
มืดเคลียร์มืด
ยกได้สวยนะครับจังหวะนี้
มือเสียงดังหมดแล้วมือเสียง
ชนะใช่อาทิตย์หน้าค่อยมาเอาคืน
11-10ครับ
อาถรรพ์เรา
เริ่มจะออกลูกหนักแล้วครับเจ้าเบิร์ด มาล็อกเอาตอน11นี่แหละครับ
เหมือนเสิร์ฟเหมือนเสิร์ฟ เหมือนเสิร์ฟร้อยเดียว
10-11ครับ
เท่าไหร่อยู่ แต้มโอ้ยไม่เอาไม่เอา
บอกไม่ใช่หรอกพี่แต้ม10-11
ได้ล่ะ
อ๋อ
โอเค 100
ฟังไม่ค่อยดี เดี๋ยวโอ้ยกำลังจับมืออยู่
อ่ะ10-11ครับ10-11
เสื้อมาไวเลยมันจับมืออยู่เนาะ เอามา สู้แล้ว
มอโรดนะ
เข้าช่องกลางนะครับยังอยู่สวย โอ้เบิร์ด
ไม่มีอาถรรพ์รุ่นนี้ไม่มีอาถรรพ์อยู่แล้ว
ยกขาไม่ทัน
ปิดบ่
ลูกเดียว
ไอ้งี้กูขอจ้ะอาทิตย์หน้ามึงค่อยมาเอาคืน อาทิตย์นี้กูขอ
มึงเตะได้มึงกูก็ให้มึง
อ่ะมึงใจกูเดี๋ยวเนาะเออมึงเตะเองเนาะทำไง เออ
ลูกเดียวครับ
เอานะเตรียมพร้อมนะ โอ้ควันบุรีบ่
มือไม่เกม มือไม่เกมเร็ว
เตะที่หน้าได้ไหม
มือไม่เกม
มา
พร้อมนะ
เนียนบอเนียนบอ
ตัดหน้าเน็ตครับลูกนี้ล้นมาอ้าวล้นไป ล้น ล้นไปเรียบร้อยดีครับ
ต้มล้นเนาะพวกเสือพี่ยางอ่ะแตกเลยไหมไงเสือลายลูกนะแตกลายลูกเลยเนี่ยลายลูกเดียวยังแตกเลย ไม่เล่น
เข้าหัวครับ
เหมือจมเหมือจม อ้าวมึงอ่ะ
นักกีฬาก็เล่นไปแซวกันไปนะครับตามธรรมดาของการเล่นกีฬานะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนหรอก
เหลือลูกเดียวครับปิดไม่ได้หลายทีแล้วนะครับเอาใหม่11-10ครับ เริ่มจะมืด เปิดหัวครับเบิร์ดลากเข้ามาหน้าเน็ต เรียบร้อยดีครับ
โอ้ยจะไปเขย่าเน็ตจะไปเขย่าเน็ต
เจ้าบ้านรอแล้วนะครับเบิร์ด10-11ไม่เกม เสิร์ฟไม่เกมนะครับ ตัดหัวเน็ต ต้องแก้โอ้ หมุนอยู่คนเดียวนะครับไม่ยอมเปิดนะครับ
อะไรวะแตกเลย
แมตช์พอยต์ครั้งแรกของเจ้าเบิร์ดนะครับ
ไป มาทันด้วยลองชนะลองชนะอย่างเดียว
บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับถูกใจก็ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะครับแชร์กันเลยนะครับ11-11
เฮ้ย หายลูกนี้หาย
โอ้โห
เข้ามาทำไมจะ
ฟาวนะครับโอ้เจ้าเบิร์ดเรียบร้อยดีครับชนะเจ้าบ้านด้วยสกอร์ 12-11
แกจะมาอะไรเนี่ย แกจะมาอะไรเนี่ยแกเล่นฝั่งไหนเนี่ย แกเล่นฝั่งไหนเนี่ย แกเล่นฝั่งไหนเนี่ยตะกร้อเนี่ยแล้วแต่แกเล่นเดียวนะแกไม่ได้เล่น
อ้าว เกมนะครับนักกีฬายังไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเกมนะครับ นักกีฬาฟาวล์ลวกเมื่อสักครู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ